สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำวัน วันนี้เราจะมาทำ กีบขนมกลีบลำดวนคือวันเกิดของฉันห้าขวบก็มีลูกโป่งด้วย
<laughs> วันเกิดของใคร
ของฉันเอง จำไม่ได้ว่าอันนี้คืออันนี้อันนี้คือเป็นเอ่อน้ำตาลไอซิ่งอันนี้คือแป้ง
อ๋อ
หัวแดง
บัวแดงคือแป้งเค้ก
ก็คือตัวนี้ แป้งเค้ก
ใช่ อืม
น้ำตาลไอซิ่งก็คือตัวนี้
ครับ
น้ำมันเกลือป่น
อืม
แล้วก็ หมดแล้วแล้วก็เราเดี๋ยวเราจะมาโชว์ตอน นวดแป้ง นะ โอเคไหม
โอเค แล้วใช้น้ำมันอะไรบอกผู้ชมก่อน ใช้น้ำมันอะไรครับ
เออน้ำวันนี้เราจะใช้น้ำมัน ทานตะวัน
ใช
น้ำมั่ นพืชได้ น้ำมันข้าวโพดได้
อืม
ห้ามใช้น้ำมันปาล์ม
เพราะว่า
มันจะมีกลิ่นเหม็นหืน
อ๋อ
ของขนม
อ๋อ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตอนทำกันเลยเนาะ
ใช่ เราก็จะมาร่อนแป้งกับเกลือแล้วก็ น้ำตาลไอซิ่งกัน
ครับ เดี๋ยวทีละครึ่งเพราะว่าที่ร่อนของเราไซส์เด็ก
จะทำหลุมตรงกลางเพื่อเราจะใส่น้ำมัน
ใช่ มาม่าอยากให้หนูกวาดข้างๆออกนิดนึง กวาดข้างๆหน่อยเออ อืมก็ทำหลุมใช่ไหม ได้หลุมยัง โอเค
ยังยังยังเดี๋ยวฉัน จะทำหลุมใหม่ค่ะ โอเค เราจะใส่น้ำมันลงไปเลยน้ำมันพืช พอดี
อืม
โอ้ เป็นน้ำตกไปเลย แล้วเราก็จะคลุกนะ เดี๋ยวเราจะมีนวดมือด้วย
อืมเราก็ตะล่อมก่อน
แต่ล่อม
นี่ตะล่อมพอเข้ากันแล้วเดี๋ยวเราก็จะ นวดมือใช่
ว่า โอเคนวด
นวดได้เลย เดี๋ยวเอาเอาตรงที่ติดพายออกมาด้วย ใช่
ขอโทษ
<laughs> อืม
นวดให้พอเข้ากันให้ไม่ร่วนเกินไปและ ไม่เหลวเกินไปถ้า ถ้าสมมติว่าแป้งเหลวเกินไปก็ใส่แป้งได้ถ้าสลับกันเป็นถ้าแป้งแห้งเกินไปก็ใส่น้ำมันลงไปเพิ่มได้
อ๋อครับ
ก็คือให้มันให้มันไม่ร่วนเกินไปและไม่เหลวเกินไป แบบนี้ นะโอเค ตรงนี้ก็ผ่าตรงนี้เลย อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ชื่อ
ได้มากี่อันครับ
สี่อัน เราจะ เอาสันติกลีบต่อกันอย่างนี้ แล้ว ก็ สาม
ลำดวนต้องกี่กีบ
สาม
อือหือ
ครบแล้ว ปุ๊บ อันไหนนะ อ้าวฉันจะทำมาตรงไหนนะ อันไหน
เดี๋ยวย้ายได้ลูก
อ้าวฉันจะทำตรงนี้
ไหนบ้างก็ได้ นี่ กีบลำดวน
เสร็จแล้วตอนนี้เราก็จะมา เอ่อ ทาไข่แดงวันนี้เราจะทาไข่แดงได้ ถ้าผู้ชม ทาไข่ไม่ต้องทาไข่แดงก็ได้แต่เราจะทาไข่แดง
อือฮึ
นะ
ใช้อะไรบ้างครับ
ก็คือ สีผสมอาหารสีขาวเหลืองไข่ นี่
อืม
ที่บีบแล้วก็ ไข่ น้ำมัน
ใช่ ใช้เฉพาะไข่แดงใช่
ไข่ไก่หนึ่งฟอง
ใช้เฉพาะไข่แดงนะ โอเค แล้วหยอดสีเลย
เราจะหยอดสีเหลืองไปเลย โอเค ตีเลยนะคะ เดี๋ยวเราเล่นแค่นี้แล้วเดี๋ยวเรา จะมาแสะแสะกัน
แล้วก็ไปอบ ควันเทียนใช่ครับ
ควันเทียน พอ
อบควันเทียน
อ่าพอพอพอไฟ ลามไปถึงเนื้อเทียนแล้วเราก็จะปิดฝาเลยปิด นี่เราก็มาเปิดฝากัน
ว้าว เป็นไงครับ รสชาติเป็นไง
กรอบอร่อย
หอมไหมคะ แล้วหอมไหม
หอมควันเทียน ฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้อารันด้วยนะครับ สวัสดีครับ